อย่าแปลกใจนะที่ว่าทำไมคลิปนี้มันสั้น กูมารีวิวตัวละครไม่ได้จะมาเล่นเกมโอเค อ๋อใช่ จะมาพูดถึงอย่างหนึ่งเลยก็คือจะมาเล่นด่านซอมบี้ด่านสุดท้ายของด่านหนึ่งนะ แล้วก็มารีวิวตัวละครด้วย ตัวละครใหม่ที่ได้มานะสุ่มได้หนึ่งครั้งเลย เดี๋ยวกดให้ดูเลย ว่าเป็นตัวละครไหน จะว่าไปแล้วก็ควรจะหามุกใหม่ให้ตัวเองบ้างนะ เวลาพูดอะไรมันจะได้ดูแบบสมเหตุสมผลสะดวกอะไรนู่นนี่นั่น มันเป็นคำพูดที่แบบไม่สามารถพูดบ่อยๆได้ เรียกว่ายังไงดีล่ะ โอเคกูไม่ต้องอธิบายแล้ว คนอื่นเขางงหมดแล้วเนี่ยตัวใหม่ ตัวเนี้ยคือระดับ Power Rare เว้ย ผมได้มาใหม่เลยหรือเปล่าวะ มึง Power Rare ใช่ไหม โอเค มา ใช่ ระดับ Power Rare ตัวอะไรไม่รู้นะ สุ่มได้มาใหม่เลย ไอตัว มันเรียกว่าอะไรวะ เห็นหลายอีเวนต์แล้ว จริงๆ ตอนนี้มันก็ยังมีอยู่เลยนะ เอายวนสุดท้ายเหรอ บ้านะ โอ้ my god ว้าว เฮ้ย มันตีได้ทุกตัวเลยเหรอ เอาจริงดิ ทำให้กระเด็นได้ด้วย ไอ้นี่เหมือนจะเป็นเลเซอร์ โอ้ โอ้ ก็เท่ดีอยู่นะ อันนี้เหมือนจะเป็น damage ต่อเนื่องใช่ไหม อันนี้นี่น่าจะมีระยะ ตัวตีใกล้ๆนี่น่าจะทำเราชิบหายได้ โอเค มันก็มาจากอีเวนต์นี้อะนะ เนี่ย ผมจำได้ เนี่ย ผมสุ่มอันนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นช่วงหลายอาทิตย์ที่แล้วแหละ ผมสุ่มอีเวนต์นี้ปุ๊บ แล้วก็ได้ไอตัวนี้ หรือเปล่าวะ หรืออีกอีเวนต์หนึ่งวะ หรือ น่าจะใช่ น่าจะเป็นอีกอีเวนต์หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่เนาะ น่าจะคนละอัน โอเค น่าจะอีกอีเวนต์หนึ่งไม่ใช่อันนี้ ผมจำได้แล้ว เอาละ ฮ่า มาดูสิ Hover Rare ตัวนี้ มีพลังขนาดนี้เลยเหรอ ต้องอัพเข้าไป โอ้ กันอะไรหลายๆอย่างเลยฮะ จากไอ้นี่ ผมพูดผิดอยู่อย่างหนึ่ง ใครที่จำคลิปการลงคลิปครั้งแรกนู่นได้อะ จะจำได้ว่าผมพูดอะไรได้บ้าง เนี่ย คุณเห็นไหมว่ามันจะมีรูปกากบาท รูปดาบลดดาบ รูปลดเวลา รูปลดอะไรเงี้ย มันคือการไม่ถูกสถานะพวกนี้เว้ย ส่วนอันที่ไม่โดนกากบาทเนี้ย มันจะเป็นแบบพลังที่จะใช้ได้เว้ย ส่วนไอ้พวกกากบาทเนี่ยก็คือจะไม่ถูกสถานะ อะไรสักอย่างกลืนกินนี่แหละจำไม่ได้แล้วจะไม่โดนสถานะนั่นแหละ อย่างเช่นอันนี้ก็จะไม่โดนสถานะลด damage ไม่โดนสถานะอะไรบาบาว่ากันไปเนาะ อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วมั้งสำหรับตัวแทง ตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนะ เพิ่งเอามาเมื่อกี้เลย เพิ่งเห็นเนี่ย ไม่รู้มันโหดหรือเปล่านะ แต่เวลามา combo น่าจะโหดดี มันมีกี่ร่างวะ มันมีกี่ร่าง ไอสัตว์เอ้ยลืมได้ไงวะเนี่ยให้ตายเหอะ วันนี้อาจจะไม่ฮาหน่อยนะเพราะว่าวันนี้มันเน้นแค่เปิดคลิปแล้วก็ปิด ใช่เหรอ ไม่ใช่ละอ๋อสองล่างเองเหรอว้าว โอเค กูได้เปิดไมค์หรือเปล่าวะ โอเคน่าจะได้เปิดไมค์อยู่แหละมาแต่ซอมบี้ เอาแค่ด่านเดียวแล้วก็เลิกเล่นเลยแล้วแหละเพราะว่าขี้เกียจเล่นนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นเกมแล้วนั่งดู YouTube อย่างเดียวไปวันๆเลยฮะไม่ทำหาเหวอะไรเลยกูเนี่ย ชีวิตมันสร้างน่าเศร้านะ เชียด นี่อาจจะพูดเบื่อๆเฉยๆหน่อยเพราะว่า ขี้เกียจเล่นนะวันนี้ไม่อยากทำอะไรหาเหวอะไรเลยวันนี้อยากจะแค่นอนเปื่อยนั่งเล่นคอมไปวันๆให้หา โอเค ไป อยากรู้จริงๆเลยว่ามันจะแกร่งแค่ไหนกันเชียว เราต้องป้องกันนะไม่ให้มันตาย มึงอีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้มันเก่งมากเลยไม่ใช่เหรอ ถ้าจำไม่ผิดมันเก่งมากเลยนะ บ้านะ ฆ่ามันนั่นแหละนั่นแหละฆ่ามันซะ ยิงพลัง ปุ้มนั่นแหละนั่นแหละ พลังนี้เนี่ยแหละ จะสยบพวกมึงเองไอ้พวกหน้าโง่ เฮ้ยยิงเร็วซะด้วยเจ็ดเคเฮ้ยยิงโคตรเร็วเลยว่ะเฮ้ย ขาแข็งแกร่งจริงๆ แข็งแกร่งจริงๆบ้านะ โอ้โหถ้าเอามาคอมโบดีๆนี่ชนะได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย เอามาคอมโบดีๆนี่ชนะได้โคตรง่ายเลยเอา โอเค เดี๋ยวเอาอีกสักด่านก่อนดีกว่าแล้วค่อยเลิก เล่นด่านนี้แค่ด่านเดียวเองถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะมาลองด่านนี้อีกแค่ อันนึงแล้วก็เลิกเลย เลิกเล่นนั่นแหละ เอ้า ใช้พวกนี้ไม่ได้เหรอ บ้านะ โอเค ต้องเอาสองตัวมาแทนตัวนี้ เอาตัวนี้มาแทนดีกว่าเอามาแทน Blue Eye White Dragon ให้มันเป็นกิ้งก่านรก มาเร็วเข้าไป วันนี้ไม่ค่อยสบายนะทุกๆคน พอดีกินข้าวเยอะเกินไป ร่างกายรับไม่ไหว เดี๋ยวเราจะมาลองใหม่กับไอ้ตัวละครนี้กันต้องมาดูว่าป้อมเรามันจะอึดแค่ไหนนะ ชิบหายแล้ว มันจะทันไหมเนี่ย กูต้องปล่อยไททันกูไปละ ไม่ไหวละ ตีมันเข้าไป เล่นแม่งโอ้ ไอ้นี่นี่วะโอ้ยโห มันจะตีแรงเกินไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โหมันแรงเกินอ่ะ ฆ่ามันซะ อุลตร้าแมนเซเว่น ใช่เปล่าวะเซเว่นใช่ไหม ไอ้ตัวที่มันเป็นหัวเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเซเว่น เฮ้ย บ้านะโอ้โห กูเพิ่งสังเกตเลือดแม่งเหลือ 5,000 แล้วถ้ากูปล่อยไว้อีกนิดนึงกูตายอ่ะ โอ้ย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 ชิบหายละชิบหายละเอา ทริกอะไรกัน ทริกอะไรกัน แค้นมากแค้นมาก กูจะมาฆ่ามึง <laughs> คราวนี้กูจะไม่ปล่อยให้พวกมึงได้มาด้านหลังอีกต่อไป ฉันจะฆ่าพวกแกซะ ตัวละครที่สามารถฆ่าพวกเองได้นี่ก็มีอยู่ไม่กี่ตัว กูจะไม่ปล่อยให้พวกมึงได้เล่นสนุกอีกต่อไปแล้ว <sighs> กลิ่นหอมหวานแห่งชัยชนะ ไปเลย ต้องเอาตัวละครเนี่ยปักออกไปอ่ะไอตัวตุ่นอ่ะ อย่าเพิ่งตายนะ จะว่าไปวะเมื่อกี้มายังไงวะ เอ้า เนี่ยมันมาไงวะ บ้านะ ฆ่ามัน โอ้ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยแต่มันตีเร็วมาก มันตีเร็วมาก โอ้โหตีเร็วคือแบบตีเร็วเหี้ยๆรู้สึกมันจะตีป้อมต่อเนื่องไม่ได้นะหรือเปล่าวะ เอ้ยตีได้ <laughs> คือว่าตีไม่ได้ซะอีก ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะกับเกม The Battle Cat ไม่ได้เปิดคลิปไม่ได้จบคลิปอะไรทั้งสิ้นก็แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆคลิปอาจจะจบเร็วเพราะว่ากูมาอัดคลิปแล้วก็รีวิวตัวละครให้ดูเฉยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวก็ขออธิบายรวดเดียวเลยก็แล้วกันนะถึงฮูเบอร์แลที่ผมมีในตอนนี้ก็จะมีไอ้ตัวใหม่นี่ไม่รู้ชื่อเหมือนกันกูไม่ได้อ่านชื่อ นะ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้คือตัวแรกสุดเอ้ยไม่ใช่ฮูเบอร์แลตัวแรกเป็นตัวแรกสุดของคลิปนะที่สุ่มได้ จริงๆตัวนี้ก็เก่งนะแต่พักหลังๆมันกากมากเลยเอาตรงๆ พักหลังๆนี่ใช้ไม่ได้ละใช้งานไม่ค่อยได้ละ นี่ตัวเนี้ยเป็นช่วงที่ผมไปสุ่มรอบนอกเว้ยแล้วก็ได้มา รู้สึกว่าจะมีร่าง3ด้วย ตัวเนี้ยตีตัวเอเลี่ยนได้แล้วผมชอบมันมากเอาส่วนตัวนี้ ตัวตีสีแดงกับตัวตีสีดำผมชอบมากเลยตัวตีสีแดงกับตัวตีสีดำเนี่ย ตีให้กระเด็นใช่ไหม ไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วก็ตีแบบหมวดหมู่ ไอตัวเนี้ยเนี่ยก็มันจะตีลากเป็นเส้นนะตีลากเป็นเส้นแล้วก็มีเกราะป้องกัน ชอบสุดก็แค่เกราะป้องกันมันเนี่ยแหละ การป้องกัน ไม่มีอะไรแล้วก็มาเล่นแค่นี้แหละ บาย